อยากได้แฟนคลับที่มี passion กับเราอะโอนให้เราทีละแสนอะไรเงี้ย
หาผัวเถอะ
เธอ เธอ เราบอกว่าอยากได้คนให้
เออมันง่ายดี
สงสารเฮียไปถ่ายตังเขาแล้วเขาไม่ได้อะไรกลับมาเลยอ่ะเออหาผัวกัน
เงินให้เราทีละแสนอะแพตตี้บอกให้หาผัวอะ
<laughs> ได้วะ
เราก็มีผัวแล้วทำไมเราไม่เห็นได้เงินจากผัวเลยวะ
ได้วะ
เรามีแต่ต้องให้เขา
<laughs>
รองเท้ากูก็ซื้อให้
เอาอันนี้เขาเป็นสายเปย์ไงอันนี้ก็เป็นสายเปย์ไง
เออ คืออะไรวะ เธอหาเงินให้เราสักแสนได้ไหม ขอพรุ่งนี้นะ ขอแบบว้าวๆเลยนะ ขอแบบเรียบหรูแต่ว่าว้าว
แฟนหันมาฮึ
เขาบอกหาแฟนใหม่ง่ายกว่าอะไรเงี้ย
<laughs>
ๆไอ้แมวตื่นแล้วดิเนี่ย
เอ้ยแต่มีแฟนเป็น Eileennoir ดีนะมันขำอร่อยอ่ะรู้สึกว่าวันหนึ่งที่มันแบบหัวเราะสดใสอ่ะโลกแม่งสดใสมาก
จีบเลยปะล่ะจีบเลยปะล่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยแพท
ไม่เอาอ่ะ
แพทอย่าพูดแบบนี้เลยเราลำบากใจ คือเรามีแฟนแล้วแพท
ไม่ไม่เอาอยู่แล้ว
แพทไม่ตอบมุกให้เราหน่อยเหรอ
หมายถึงว่า
เราเพื่อนกันนะเพื่อนกัน
หมายถึงว่าเราก็มีแฟนอยู่แล้วไงเราไม่เอาเพิ่มหรอกบ้าหรือเปล่าก็ต้องมีคนเดียวได้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ โอ้แพท เพื่อคอนเทนต์อะนิดนึงได้ไหม
หืม
คนเขารอดู
คือจะไปเขียนโดจินใช่ไหม
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
Eileennoir เข้ามาใกล้อีกนิดพี่ขอดมซอกคอเธอได้ไหมกลิ่นเหงื่อของ Eileennoir นี่มันสุดยอดไปเลยนะ
ก็ในวันนี้ขอจบ stream เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู stream แก๊งลูกแมวนะคะ ครั้งหน้าน่าจะไม่มีแล้ว สวัสดีค่ะ
มาโหถ้าเขียนฟิกแก๊งลูกแมวสงสารความสัมพันธ์ว่ะมันจะออกมาเป็นแนวไหนวะแบบมามาโซเหรอ
แนวไหนวะ
สมมติว่าถ้าเกิดเป็นถ้าเป็น
นึกไม่ออกอ่ะบอกเลยว่านึกไม่ออก
ถ้าเป็น Eileennoir กับ Dtto. อะแล้วแบบบาโซอะหนูก็ไม่ได้ชอบพี่หรอกนะ
<laughs> หนูต้องกลายเป็นซันเดเระปะไอ้เหี้ยหนูต้องกลายเป็นคนซึนปะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเราต้องเป็นอะไรอ่ะ
และลีนก็บอกน่าน่านิดนึงนะ Dtto จังอย่างเงี้ย
แล้วหนูให้เดานะ หนูให้ให้หนูเดานะทุกคนต้องเขียน Eileennoir เป็นเมจชัวร์เลย
เราต้องเป็นแนวอะไร เราต้องเป็นแนวพี่จ๋าเหรอ
พี่จ๋า
ใช่แล้วโคแล้ว Kohaku เป็นอะไรเป็นเป็นแมวที่แบบนอนอยู่บนโซฟาแบบงงๆอ่ะ
แมวนอนดู
ไม่ได้ขอของคอคูจิ้นกับใครได้บ้างดีกว่าพี่แพทเนี่ย
ใช่ หรอพี่เหรอเป็นเกียรติอย่างยิ่งเขียนให้พี่ที
อ่ะแล้วกับกับพี่อ่ะ กับพี่กับเราอ่ะ
อย่าเลย หวงหวงหรือว่าเอาแบบตบแม้ตบก็คือ ก็คือแพทคู่กับ Kohaku แล้วแต่แบบว่า Eileennoir แบบพยายามที่จะแย่งอะไรเงี้ย
อุ้ยรักสามเศร้าเราสามคน
แล้วก็ต้องเราก็ต้องมาตบกันอันนี้เขียนแบบเป็นแนวไทยนะเพราะว่าถ้าเขียนเป็นแนวญี่ปุ่นเนี่ยไม่ไม่ได้ต้องแนวไทย
ว่าเราญี่ปุ่นไม่ค่อยมีหรอแย่แย่งแบบนะไม่ค่อยนะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่อะคนที่แบบรักสามเศร้าอะส่วนใหญ่เห็นแบบรักสามเศร้าญี่ปุ่นอารมณ์แบบจะมี
อืม คนจะยอมเนาะ
มันจะมีอีกคนหนึ่งที่แบบต้องยอมออกไปแบบอารมณ์แบบเท่ๆอะไรเงี้ย
เออฉันยอมไปเองแบบเท่หล่อคูล
ใช่
เขาได้กันสามคนเลยไม่ได้เหรอเราสงสัยกับแนวแนวที่มี
นี่เธอจะบอกว่าเธอจะ
มันมี
นางรอง
เขียนแบบว่าได้กันสี่คนเลยอย่างนั้นเหรอ
แนว หนูเคยหนูอ่านอ่านแนวแบบจบแบบสามพีด้วย แบบลงเอยกันแบบรักกันสามคนอะ
เออรักสามเศร้า
สงสงสารนะมึงคุยกับแมวหน่อยแมวคอพับไปแล้วเราคุยเฮียอะไรกันเราลืมน้องหรือเปล่าวะ
รักสี่เศร้า เออนั่นดิ
ฮะ ไม่เชื่อเขาพับจริงๆเขา <chuckles> <laughs>